สวัสดีครับคุณสรยุทธ์และคุณกิติกาครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในมือผมนี้คือเงินสกุลโซมาเลียและกระสุนปืนอาก้าที่หมู่เรือปราบปรามโจรสลัดสามารถตรวจจับได้จากเรือโจรสลัดที่จะเข้าทำการยึดเรือสินค้าที่อยู่ในการคุ้มกันครับ จากการตรวจค้นดังกล่าวมีสิ่งยืนยันแน่ชัดว่าเรือลำนี้เป็นโจรสลัดคือ กระสุนปืนที่สอดคล้องกับการยืนยันจากเรือไฮเลสปอนโปรเทคเตอร์สัญชาติไลบีเรียที่อยู่ในขบวนคุ้มกันของหมู่เรือรวมทั้งจากการสอบปากคำชายชาวโซมาเลียที่อยู่ในเรือก็ยอมรับว่าได้มีการทิ้งอาวุธลงทะเลเพื่อไม่ให้มีหลักฐานที่จะใช้ดำเนินคดีได้ จากการตรวจสอบโดยละเอียดนอกจากเราจะพบน้ำมันน้ำจืดและเสบียงแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือเสื้อแจ็คเก็ตสีดำและเสื้อที่ลูกเรือสินค้าสวมใส่ขณะปฏิบัติงานหรือเสื้อ safety ที่ผลิตจากประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเสื้อดังกล่าวได้มาจากลูกเรือที่ถูกจับไปพร้อมกับเรือสินค้าก่อนหน้านี้ และเป็นที่น่าสังเกตว่ามีการลบร่องรอยบางอย่างบริเวณกาบเรือเมื่อพิสูจน์อย่างละเอียดพบว่าเป็นเครื่องหมาย N163 เมื่อตรวจสอบกับ CMF ได้ข้อมูลว่าเรือลำนี้ถูกเรือ USS Laboon จากสหรัฐอเมริกาทำเครื่องหมายไว้หลังจากการตรวจค้นเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเดียวกับที่หมู่เรือปราบปรามโจรสลัดสามารถจับกลุ่มเรือต้องสงสัยลำแรกได้ในบริเวณใกล้เคียงกัน ขณะที่หลักฐานอื่นๆที่ยึดได้ประกอบด้วยลูกประคำปลากระป๋องอินทผลัมพืชชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายใบกระท่อมบุหรี่รวมทั้งไฟแช็กอันหนึ่งที่ผลิตจากประเทศไทยรวมอยู่ด้วย จากหลักฐานทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่นำไปใช้ในการขยายผลต่อไปในการที่จะปราบปรามโจรสลัดในพื้นที่แห่งนี้ครับ